นั่นแหละครูใหญ่ของเรา คิดแล้วจิตใจของเราสงบสบายขึ้นมาแล้วเนี่ย เราหาเครื่องอยู่ให้จิตไว้อันหนึ่ง นะกรรมฐานอะไรก็ได้ที่พวกเราคุ้นเคย คนไหนถนัดพุทโธเราก็ใช้พุทโธ คนไหนถนัดรู้ลมหายใจเราก็ใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ของจิตคนไหนถนัดพองยุบใช้พองยุบก็ได้ นะคนไหนถนัดรู้อิริยาบถสี่ก็รู้อิริยาบถสี่ไป แต่ไม่ว่าจะรู้อะไรก็ให้รู้ทันจิต นะเพราะสมาธิไม่ได้เกิดที่แขนที่ขาที่มือที่เท้าที่ท้องหรอกเกิดที่จิตนี่เองนะ ศีลตัวแท้ๆมันก็เกิดมาจากจิตนะสมาธิมันก็เกิดอยู่ที่จิตนี่เองนะ ฉะนั้นเราหากรรมฐานสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแล้วคอยรู้ทันจิตไว้เช่นพุทโธเรารู้ทันจิต รู้ลมหายใจแล้วก็รู้ทันจิตนะเดินจงกรมเห็นร่างกายเคลื่อนไหวรู้ทันจิตนะ เช่นหายใจไปพุทโธไปอะไรนี้จิตหนีไปคิด นะพุทโธพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดแล้วรู้ทันมัน พอรู้ทันมันจิตมันจะไม่หลงไปนะจะกลับมามารู้เนื้อรู้ตัวมาสงบมาตั้งมั่นขึ้นมาใหม่ หรือรู้ลมหายใจไปก็ได้คนไหนถนัดรู้ลมหายใจหายใจออกหายใจเข้ารู้สบายๆอย่าไปบังคับจิตให้สงบ จิตเหมือนเด็กดื้อไม่ชอบให้ใครบังคับนะชอบให้พูดดีๆ นะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ลมหายใจแล้วมีความสุขนะจิตถึงจะสงบต้องมีความสุขจิตถึงจะสงบนะต้องรู้จักเลือกอารมณ์ที่ว่าจิตมีความพอใจ จิตถึงจะไม่แส่สายทิ้งอารมณ์ที่พอใจไปหาอารมณ์อื่นๆจิตที่มันฟุ้งซ่านไปนะเพราะมันเที่ยววิ่งหาความสุขนั่นเอง นะวิ่งไปทางตาวิ่งไปดูรูปวิ่งไปทางหูไปฟังเสียงนะหวังว่าได้เห็นรูปได้ยินเสียงอะไรจะมีความสุขจริงๆก็คือวิ่งหาความสุขตลอดเวลานะถ้าเราหาอารมณ์ที่จิตเราพอใจนะแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนไหนถนัดพุทโธเอาพุทโธคนไหนถนัดรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจ ใครถนัดดูท้องพองยุบดูท้องพองยุบแล้วสบายใจดูท้องพองยุบไปเหมือนกันหมดเลยนะไม่มีกรรมฐานอะไรดีหรือเลวกว่ากันหรอกเท่าๆกันเลยนะถ้ารู้หลักของการปฏิบัตินะไม่ทะเลาะกับใครเลยนะไม่มีหรอกสายไหนสายไหนทางใครทางมันต่างหากนะ นะ เพราะฉะนั้นอย่างดูท้องพองยุบไปก็คอยรู้ทันจิตนะไม่ใช่ให้ปล่อยให้จิตเป็นนิ่งอยู่ที่ท้องอย่างเดียว ไอ้นั่นไม่ได้สมาธิที่ดีหรอกได้สมาธิแค่สงบเฉยๆนะ ยังไม่มีสมาธิอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาสมาธิมีสองระดับนะ สมาธิเบื้องต้นมันแค่สงบ สมาธิที่พัฒนาขึ้นมาเป็นสมาธิที่พร้อมกับการเจริญปัญญาเนี่ยมันตั้งมั่น นะงั้นถ้าสมาธิถ้าเราเรียนอภิธรรมนะสมาธิจะแปลว่าความตั้งมั่นไม่ใช่แปลว่าความสงบนะ แต่พวกเราจะติดเรื่องสมาธิว่าสงบทำสมาธิแล้วสงบ แท้จริงสมาธิคือความตั้งมั่น นะ สมาธิที่สงบเนี่ยเช่นเราอยู่กับพุทโธจิตไม่หนีไปอยู่กับที่อื่นอยู่แต่พุทโธอย่างเดียวเนี่ยจิตสงบ รู้ลมหายใจแล้วมีความสุขนะจิตไม่หนีจากลมหายใจสงบอยู่ที่ลมหายใจเนี่ยจิตสงบนะดูท้องพองยุบจิตไม่หนีไปจากท้องเลยนี่สงบ นะจิตกับอารมณ์นะรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่ง มีจิตเป็นหนึ่งมีอารมณ์เป็นหนึ่งรวมเข้าด้วยกันนะหนึ่งต่อหนึ่ง แต่เรามีสมาธิอีกชนิดหนึ่ง สมาธิอย่างแรกเนี่ยเรียกอารามณูปนิชฌานนะจิตสงบแน่วอยู่ในอารมณ์เดียว สมาธิชนิดที่สองชื่อลักขณูปนิชฌานจิตตั้งมั่น เห็นไตรลักษณ์เห็นรูปนามแสดงไตรลักษณ์ได้เนี่ยเราต้องพัฒนาสมาธินี้ขึ้นมาให้ได้ นะสมาธิสงบก็แค่ข่มนิวรณ์นะ ยังทำเอาไปใช้ประโยชน์โดยตรงในการพัฒนาปัญญาไม่ได้นะก็ดีเหมือนกันได้แค่ข่มนิวรณ์นะกิเลสกลางๆแต่กิเลสชั้นละเอียดนั้นนะคือความโง่ความหลงต้องสู้ด้วยปัญญา นะจะพัฒนาปัญญาขึ้นมาได้เนี่ย ต้องมีจิตที่ตั้งมั่นมีสมาธิชนิดตั้งมั่น จิตนั้นถอดถอนตัวเองออกจากโลกของความคิดมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวนะจิตไม่หลงไปอยู่ในโลกของความคิดถอยออกมาอยู่ในโลกของความรู้สึกตัวจิตตั้งมั่นเป็นหนึ่งอยู่ แต่อารมณ์นั้นมีทั้งหกอารมณ์นะเป็นรูปก็ได้เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ได้ทั้งหมดเลย อารมณ์หกช่องทางนั้นกี่ร้อยอารมณ์กี่พันอารมณ์กี่แสนละกี่ล้านอารมณ์ก็ได้นะจิตเป็นหนึ่งแต่อารมณ์ไม่นับไม่ถ้วนเพียงแต่จิตนั้นมันถอนตัวออกมาเป็นแค่คนดูนะตัวนี้ตัวสำคัญเลยตัวแตกหักเลยว่าเราจะเจริญปัญญาได้จริงไหม ถ้าจิตถอนตัวออกมาเป็นคนดูได้นะมันจะเริ่มเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยคนละส่วนกันนะเวทนากับร่างกายเวทนากับจิตเนี่ยคนละส่วนกันนะสังขารกับร่างกายสังขารกับเวทนาสังขารกับจิตคนละส่วนกันนะเนี่ยถ้าจิตเราตั้งมั่นจริงนะเป็นผู้รู้ผู้ดูได้จริงนะขันธ์ห้ามันจะแยกตัวออกไป รูปส่วนรูปเวทนาส่วนเวทนาสังขารส่วนสังขารจิตส่วนจิตนะจะแยกตัวออกไปเอง เมื่อมีการแยกขันธ์ออกไปแล้วเนี่ยการเดินปัญญาถึงจะเกิดขึ้นได้การทำวิปัสสนากรรมฐานไม่ใช่การรู้รูปนาม นะเราต้องเรียนให้ดีนะอย่าไปมักง่ายว่าถ้ารู้รูปนามแล้วเป็นวิปัสสนาเสมอไป ไม่เป็นหรอกต้องเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามถึงจะเป็นวิปัสสนา นะต้องเห็นไตรลักษณ์เห็นความจริงของรูปนามนะรูปนามไม่เที่ยงรูปนามเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจนะถ้าเห็นแค่รูปนามนะเป็นสมถะนะต้องแยกให้ชัดนะ ถ้าไม่งั้นเราจะไปหลงทำสมถะแล้วเราคิดว่าทำวิปัสสนาอยู่กี่ปีกี่ชาติมรรคผลไม่มีหรอกนะ งั้นเนี่ยเราจะพัฒนานะให้จิตตั้งมั่นขึ้นมา ถ้าจิตตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้แล้วเนี่ย ดูขันธ์มันแยกออกไปรูปส่วนรูปเวทนาส่วนเวทนาสังขารส่วนสังขารจิตส่วนจิต และจะเห็นเลยทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสังขารทั้งจิตไม่ใช่ตัวเราเป็นสภาวะที่เกิดแล้วก็ดับเป็นสภาวะที่ทนอยู่ไม่ได้นะถูกบีบคั้นตลอดเวลา เป็นสภาวะที่บังคับตามใจอยากไม่ได้นะเนี่ยค่อยฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยนะปัญญาเกิดแล้วล้างกิเลสที่ละเอียด กิเลสที่ละเอียดคือความเขลาความโง่ กิเลสอย่างหยาบคือราคะโทสะโมหะสู้ด้วยศีล ศีลจะดีถ้ามีสติรักษาจิตนะกิเลสอย่างกลางคือนิวรณ์นะจิตมันฟุ้งไปในอารมณ์โน้นฟุ้งไปในอารมณ์นี้วิธีสู้กับมันสู้ด้วยสมาธิให้จิตแน่วอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะ ถัดจากนั้นมาสู้กิเลสละเอียดด้วยปัญญา นะ วิธีจะให้เกิดปัญญาเราต้องมีสมาธิชนิดที่จิตตั้งมั่น นะจิตแยกตัวออกมาเป็นคนดูแล้วขันธ์มันกระจายตัวออกไป นะพอขันธ์กระจายตัวออกไปแล้วนะเห็นในร่างกายอยู่ส่วนร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์อยู่ส่วนเวทนาสังขารอยู่ส่วนสังขารจิตอยู่ส่วนจิต แต่ละขันธ์แต่ละขันธ์ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองนะอย่างรูปขันธ์ก็ทำหน้าที่ยืนเดินนั่งนอนของมันไปหายใจออกหายใจเข้าของมันไป เวทนาขันธ์ก็ทำหน้าที่สุขทุกข์ทางกายสุขทุกข์เฉยๆทางใจของมันไปนะสังขารก็ทำหน้าที่ปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วของมันไปจิตก็ทำหน้าที่รู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจของมันไปนะ ดูแต่ละคนแต่ละขันธ์แต่ละขันธ์ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองแต่ละขันธ์มีธุระของตัวเองนะ ถ้าดูเป็นนะ เราจะพบว่ามีขันธ์อยู่ขันธ์หนึ่งชอบยุ่งชอบไปก้าวก่ายขันธ์อื่นนะคือจิตนั่นแหละ จิตชอบไปก้าวก่ายขันธ์อื่นเช่นร่างกายมันแก่นะจิตกลุ้มใจนะ ร่างกายมันเจ็บปวดขึ้นมาจิตกลุ้มใจนะ อยากจะสาวตลอดกาลอยากโน้นอยากนี้จิตเป็นตัวยุ่งทั้งหมดเลยนะไม่ทำหน้าที่ของตัวให้ดีหน้าที่ของจิตคือรู้นะเลยชอบเข้าไปยึด ชอบก้าวก่ายขันธ์อื่นนะ นี่เราค่อยๆฝึกนะค่อยๆแยกขันธ์แต่ถ้าแยกขันธ์ไม่เป็น นะเราภาวนายาก เราไม่เห็นสภาวะ ถ้าไม่เห็นสภาวะแล้วไม่เห็นไตรลักษณ์ของสภาวะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ถ้าเห็นสภาวะเห็นไตรลักษณ์ของสภาวะแต่ละอย่างได้นั่นแหละคือวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาไม่ใช่คิดเอาวิปัสสนาไม่ได้แปลว่ากำหนด วิปัสสนาไม่ได้แปลว่าเพ่งนะวิปัสสนาปัสสนาการเห็น วิแปลว่าแจ้งเห็นแจ้งเห็นจริงเห็นถูกต้อง คือเห็นว่าเป็นไตรลักษณ์นั่นเองเห็นขันธ์เป็นไตรลักษณ์นั่นแหละวิปัสสนา ต้องเห็นเอาไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่เพ่งเอาไม่ใช่บังคับเอาไม่ใช่น้อมเอาไม่ได้ดัดแปลงเอา ดูของจริงลงไป ขันธ์เป็นไตรลักษณ์อยู่แล้วขันธ์นะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์อยู่แล้วนะ เราไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นไตรลักษณ์หรือไม่เป็นหรอกมันเป็นอยู่โดยตัวของมันเองอยู่แล้วหน้าที่ก็แค่ตามรู้อย่างที่มันเป็นให้ได้นะ ถ้ารู้อย่างนี้ได้ไม่นานปัญญามันเกิดมันเห็นเลย ขันธ์มีแต่เกิดแล้วดับ รูปเกิดแล้วดับเวทนาเกิดแล้วดับสังขารเกิดแล้วดับจิตเกิดแล้วดับนะเห็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนถาวรเลย เห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ จนสุดท้ายมันก็เห็นเลยไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงนะสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ก็เป็นภูมิธรรมของพระโสดาบันนะ ถ้าภาวนาต่อไปอีกก็ดูขันธ์ต่อไปอีกนั่นแหละไม่ใช่ภาวนาประหลาดอะไรหรอก ไม่ว่าจะภาวนาขั้นไหนนะก็มีแต่เรื่องรู้ขันธ์ตามความเป็นจริงทั้งสิ้นนะ บางคนก็ดูธาตุนะดูอายตนะขันธ์ธาตุอายตนะใช้ได้เท่านั้นแหละ ที่หลวงพ่อพูดเรื่องขันธ์เป็นตัวอย่างนะ แจกแจงเรื่องธาตุเรื่องอายตนะก็เยอะไปฟังแล้วเวียนหัวไป ไม่ใช้หลักเดียวกันนะแยกให้เห็นสภาวะเชิงเดี่ยว นะเช่นเห็นธาตุก็เห็นธาตุเชิงเดี่ยวธาตุไฟก็เห็นธาตุไฟไปก็เห็นธาตุไฟเกิดดับได้ ดูยากหน่อยถ้าถึงธาตุ อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อายตนะทั้งหมดเนี่ยตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์อย่างนี้ก็ได้ ขันธ์ห้าตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ก็ได้ ธาตุสิบแปดตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ก็ได้ ดูได้ทั้งนั้นนะ เพราะมันมันสอนสิ่งเดียวกันมันสอนไตรลักษณ์นะ งั้นมันมีไหมสายกายสายจิตพูดเล่นๆไปงั้นเอง ก็กายก็สอนไตรลักษณ์จิตก็สอนไตรลักษณ์ขันธ์ใดๆก็สอนไตรลักษณ์ เรียนรู้ลงไปที่ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งนะก็เข้าใจไตรลักษณ์ เข้าใจอันหนึ่งแล้วก็เข้าใจทั้งหมดนะนะ จะเริ่มจากดูกายก็เข้าใจจิตดูจิตก็เข้าใจกายนะ มันไม่มีต้องมาทะเลาะกันเลยสายโน้นสายนี้เรื่องเรื่องของเด็กๆทะเลาะกันนะ จริงๆแล้วไม่มีอะไรมีแต่รูปนาม นะรูปนามทั้งหลายตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนเหมือนกันนะ นี่ถ้าเราทำภาวนานะเนี่ยเห็นขึ้นมา ขันธ์ทั้งหลาย อายตนะทั้งหลายธาตุทั้งหลายตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่มีตัวมีตน เห็นอย่างนี้ได้พระโสดาบัน ดูต่อไปอีกนะเห็นเลย รูปทั้งหลายนะหรือตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยไม่ใช่ของดีของวิเศษ ใจหมดความยึดถือในตัวรูปนะ ในอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใจไม่ยึดเลย กระทบถ้าต้องกระทบยังกระทบอยู่ไหมยังมีตาก็ยังเห็นรูปอยู่ แต่กระทบแล้วมันไม่ยึดถือนะมันก็เลยไม่ยินดีไม่ยินร้ายกามและปฏิฆะมันขาดมันเป็นภูมิธรรมของพระอนาคานะ เพราะฉะนั้นอนาคาก็ยังเป็นเรื่องรูปนามอีกแหละนะภาวนาจนได้อนาคา ถัดจากนั้นการภาวนาจะบีบวงเข้ามาที่จิตนะ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยปล่อยไปหมดแล้ว ตัวที่ปล่อยวางยากที่สุดก็คือจิตนั่นเอง ตัวที่เห็นยากที่สุดว่าไม่ใช่เรานะก็คือจิต ตัวที่ปล่อยวางยากที่สุดก็คือจิตนะอย่างพวกเราหัดภาวนากับหลวงพ่อไม่นานหรอกก็เห็นว่าร่างกายไม่ใช่เรา เห็นได้ง่ายๆเลยเวทนาไม่ใช่เรานี่เห็นง่ายๆเห็นไหม กุศลอกุศลโลภโกรธหลงไม่ใช่เรานี่เห็นง่ายๆ นะยากจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เรา นะถ้าเห็นแล้วจิตยอมรับจริงๆก็ได้ธรรมะ แล้วก็ภาวนาต่อไปนะเข้ามาถึงจิตมันจะค่อยๆบีบวงกระชับเข้ามานะเรียนรู้ขันธ์ภายนอกเข้ามานะ ขันธ์หยาบๆอย่างร่างกายรูปทั้งหลาย นะเวทนาทั้งหลายก็บีบวงใกล้จิตเข้ามาเรื่อยๆเห็นสังขารทั้งหลายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ สุดท้ายมันรู้ตัวอื่นแจ้งแล้วนะมันลงมาที่จิตนะ การปฏิบัติจะบีบวงเข้าหาจิตนะ จะมาตัดสินกันยกสุดท้ายที่จิตนี้เองนะถ้าเมื่อไหร่ปัญญาแจ่มแจ้งว่าจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นะจิตนั่นแหละตัวทุกข์ นะบางคนเห็นจิตนี้เป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยง บางคนเห็นจิตเป็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้นบางคนเห็นจิตเป็นทุกข์เพราะไม่ใช่ตัวเราบังคับมันไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็วางมันจะปล่อยวางจิตนะสลัดคืนจิตให้โลกไป นะถ้าคืนตรงนี้ได้ก็หมดทุกข์กันตรงนี้เองเพราะขันธ์นั่นแหละตัวทุกข์ นะเราภาวนาจนพ้นทุกข์นะก็คือภาวนาจนพ้นขันธ์นะ จิตหมดความยึดถือในขันธ์ใช่ไหมเนี่ยเราภาวนาล้างกิเลสมาเป็นลำดับลำดับเราล้างกิเลสทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดนะสิ้นกิเลสเราก็จะเห็นนิพพานเพราะอะไรสิ้นกิเลสแล้วจิตจะหมดความปรุงแต่ง นะจะเลิกปรุงแต่งไปในภพทั้งสามเนี่ยไม่ปรุงแล้วนะ เราจิตหมดความปรุงแต่งจิตไม่ยึดถือขันธ์นะ ก็เข้าสู่พระนิพพานเห็นนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตานี้แหละนะ เราอย่าไปวาดภาพว่ายากเกินไป เมื่อไม่นานนะหลวงพ่อไปงานศพแห่ง ไปฟังพระท่านเทศน์ฟังแล้วกลุ้มใจแทน ท่านบอกจิตประภัสสรนั่นแหละนิพพานไปโน่นเลยคนละเรื่องเลย จิตประภัสสรนั่นแหละจิตจมอวิชชาอยู่ ประภัสสรแปลว่าผ่องใสผ่องใสไม่ได้แปลว่าบริสุทธิ์ ประภัสสรกับปาริสุทธิคนละตัวกัน อย่าไปคิดว่าแค่จิตประภัสสรนะจิตบริสุทธิ์คนละเรื่องกันเลยนะ จิตประภัสสรมันเหมือนน้ำในตุ่มใครเคยใช้ตุ่มน้ำไหม เวลาเราตักน้ำใส่ตุ่มไว้นานๆมันตกตะกอน น้ำใสแต่น้ำบริสุทธิ์ไหม ตะกอนยังซ่อนอยู่ข้างล่างตะกอนในจิตของเราก็คือพวกอนุสัยทั้งหลายพวกอาสวะทั้งหลายซ่อนอยู่ มันใสจริงนะแต่มันโสโครกนะเราต้องมาศึกษาปฏิบัตินะชำระล้างตะกอนนี้ออกไปให้หมดเลย มันถึงจะถึงความบริสุทธิ์ นะจะบริสุทธิ์ได้แท้ๆเลยด้วยปัญญา นะแต่ปัญญาอยู่ๆไม่เกิดหรอกต้องอาศัยศีลอาศัยสมาธิส่งทอดขึ้นมานะ งั้นพวกเรา อย่าให้เสียชาติเกิดนะตรงๆบางคนอายุเยอะแล้วไม่ช้าเกินไปหรอก ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าสายเกินไป พระมหากัสสปะกว่าจะได้ออกบวชอายุต้องหกสิบเนี่ย นะบางองค์อายุต้องแปดสิบ ในรุ่นของเรามีองค์นะ หลวงหลวงตาผนึกใครรู้จักไหม กว่าจะได้บวชอายุมากมหาศาลเลยนะ พวกเราอายุยังไม่เท่าท่านเลยท่านก็บวชภาวนาของท่านสู้ตาย นะสู้ งั้นไม่สายเกินไปที่เราจะภาวนา อย่าปล่อยชีวิตทิ้งเปล่าๆเสียดาย หายใจทิ้งเปล่าๆเสียดายนะ ตั้งใจไว้ชาตินี้เกิดมาทั้งทีได้พบพระพุทธศาสนาแล้วนะจะขอตักตวงเอาธรรมะใส่หัวใจเราไปให้มากที่สุดเลยนะถ้ามีบุญวาสนาได้มรรคได้ผลในชีวิตนี้ไปเลยก็ปลอดภัยหน่อยนะ ถ้าไม่ได้ก็ให้มีเชื้อ ของธรรมะติดอยู่ในใจของเรา ชาติต่อไปภาวนาง่าย นะ ถ้าเราเคยภาวนามาแล้วนะเคยมีสติเคยมีสมาธิเคยมีปัญญาเคยฝึกฝนมาแล้วต่อไปมันจะง่ายมันยากตอนแรกๆเท่านั้นแหละนะ แล้วทำไปก็ไม่สูญนะ ไปต่อเอาได้ถ้ายังไม่สำเร็จ นะเอาเท่านี้ก็พอนะวันนี้หลวงพ่อเทศหลายยกแล้ว <laughs> นี่ถ้าเป็นนักมวยเนาะโหชกมาหลายเวทีเลยวันนี้ <laughs> พอสมควรมั้งครึ่งชั่วโมงเนาะ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆหน่อย ให้แม่ให้แม่ให้ลูกเขากรวดน้ำ เนี่ยหลวงพ่อรู้ว่าคุณบรรณสิทธิ์คุณอัญชันเนี่ยพวกพุทธสมาคมวันนี้เลยเทศยากหน่อย <laughs> ตื้นกว่านี้ไม่ไม่สมภูมินะ ธรรมะพระพุทธเจ้าหรอกนะพ่อก็จำพุทธเจ้ามาอีกทีนะ โมทนานะพุทธสมาคม คุณอัญชันเกิดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง